สวัสดีพี่
ขับร้องเพลงบทใหม่ ถวายองค์พระเจ้า สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระครับในสัปดาห์นี้เป็นวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด เทศกาลธรรมดาพี่น้องครับ อีกไม่ถึง สิบ สัปดาห์แล้วนะครับที่เราจะต้องโบกมือลาเทศกาลธรรมดานี้ครับ และต้อนรับกับเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้าที่จะมาถึงนี้ พี่น้องครับพี่น้องเคยมีความเชื่อว่าเราจะทำอะไรสำเร็จสักอย่างหนึ่งไหมครับ และจากความเชื่อมั่นนี้ ที่เรามีแบบมั่นใจสุดๆและเราก็ทำสิ่งนั้นสำเร็จ พี่น้องครับพี่น้องเคยมีความเชื่อว่าจะทำอะไรให้สำเร็จสักอย่างหนึ่งไหมครับ และด้วยความเชื่อมั่นที่พี่น้องมีต่อสิ่งนั้นเนี่ย พี่น้องเคยทำสิ่งนั้นสำเร็จหรือไม่ วันนี้พระวรสารของท่านนักบุญลูกาบทที่สิบเจ็ดข้อที่ห้าถึงข้อที่สิบ เป็นเรื่องราวที่ ต่อยอดมาจากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐีกับลาซารัสอย่างที่เราได้ทราบกันพี่น้องสามารถที่จะติดตามได้ไงรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เอ่อเราได้ข้อสรุปอย่างไรก็คือการที่ เศรษฐีนั้นหรือว่าญาติพี่น้องของเศรษฐีนั้นไม่ไม่มีความเชื่อฟังต่อ กฎต่างๆหรือว่าไม่มีความเชื่อฟังต่อบรรดาประกาศก ทำให้เขาไม่ได้รับชีวิตนิรันดรทำให้เขาไม่พบกับความสุขในชีวิตหลังความตายนะครับ ในวันนี้เช่นเดียวกันครับพระวรสารได้นำเสนอเรื่องที่สำคัญสำคัญและน่าสนใจทั้งหมดสองเรื่องด้วยกันครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ เรื่องที่สองเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การ วอนขอรางวัล ต่อพระเป็นเจ้า พี่น้องครับ ประการแรก ผมขอเริ่มต้นด้วยเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อก่อน ในพระวรสารในวันนี้บรรดาอัครสาวกได้ขอความเชื่อจากพระเยซูเจ้าบอกพระเยซูเจ้าว่า พระอาจารย์โปรดเพิ่มความเชื่อให้พวกเราเถิด เมื่อเขาได้ยินเรื่องเล่าที่พระเยซูเจ้าได้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเศรษฐีกับลาซารัสนั้น พวกเขาถึงกับต้องขอความเชื่อเพิ่มจากพระเยซูเจ้าทันที พระเยซูเจ้าตอบกับบรรดาศิษย์ว่าอะไรครับพี่น้องพระเยซูเจ้าตอบกับบรรดาศิษย์ว่า ถ้าท่านมีความเชื่อเท่าเมล็ดมัสตาร์ด และพูดกับต้นหม่อนนี้ว่าจงถอดรากแล้วไปขึ้นอยู่ในทะเลเถิด ต้นหม่อนนั้นก็จะเชื่อฟังท่าน พี่น้องครับ เมล็ดมัสตาร์ด เท่านี้ครับ แค่นี้นะฮะ แต่ต้นมอน เราก็ทราบดีว่าต้นหม่อนนี้ใหญ่แน่นอนนะครับ จะเห็นได้ว่า ทั้งสองอย่างเนี่ยที่พระเยซูเจ้ายกขึ้นมาเนี่ยแตกต่างกันอย่างลิบลับเลย และถ้าเรามองแบบมนุษย์ โห อยู่ดีๆจะให้เราพอมีความเชื่อปุ๊บไปพูดกับต้นไม้ว่าเอ้าเดี๋ยวให้ลุกขึ้นนะแล้วก็ไปลงในน้ำมันเป็นไปไม่ได้เลยครับพี่น้องแต่ว่า ประเด็นสำคัญที่พระเยซูเจ้าบอกกับเราในวันนี้ครับก็คือ สิ่งที่ไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ ย่อมเป็นไปได้ หากเรามีความเชื่อที่มั่นคง แม้ว่าความเชื่อนั้นเนี่ยจะน้อยเลยนิดเดียวนะครับเท่าเมล็ดมัสตาร์ด แต่ถ้าเป็นความเชื่อที่มั่นใจและมั่นคงในพระเป็นเจ้านั้นก็ถือว่าเป็นความเชื่อที่ยิ่งใหญ่เช่นเราเชื่อว่าเราจะสามารถอบรมเลี้ยงดูลูกของเราให้เป็นผู้ใหญ่ในสังคมที่ดีให้เป็นคริสตชนที่ดีในอนาคตเรามีความเชื่อแบบสุดใจ และพยายามอบรมสั่งสอนพยายามเป็นแบบอย่างให้กับลูกของเราพี่น้องครับ จากความเชื่อนั้น สิ่งที่เราหวังไว้สิ่งที่เราเชื่อนั้นก็จะสำเร็จลูกของเราก็อาจจะเป็นคนดีในสังคมเป็นคริสตชนที่ดีในพระศาสนจักร หรือ น้องๆที่กำลังเรียนอยู่มีความเชื่อว่าปลายเทอมนี้หนูจะสอบได้คะแนนดีๆหนูจะตั้งใจเรียน และจากความเชื่อที่มั่นใจในครั้งนั้น น้องๆหนูๆก็ตั้งใจเรียนตั้งใจฟังครูตั้งใจส่งงานตั้งใจทำงานบ้านตั้งใจทบทวนบทเรียน สุดท้ายแล้ว ด้วยความเชื่อนั้นก็จะประสบความสำเร็จ นะครับ แต่ จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนถ้าเกิดเราคริสตชน ไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเองเท่านั้น แต่มีความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อ่าเมื่อเราเชื่อมั่นในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเราก็จะไม่ถูกปล่อย ให้อยู่เพียงลำพังอยู่เพียงเดียวดายกับความท้าทายนั้นหรือกับสิ่งที่เราเชื่อนั้น แต่เรามีองค์พระเยซูเจ้าอยู่เคียงข้างเราและพร้อมช่วยเหลือเราเสมอ นี่แหละครับ คือพลังอันยิ่งใหญ่ของความเชื่อ ที่พระเยซูเจ้า ได้บอกกับเราได้บอกกับบรรดาสานุศิษย์ของพระองค์ในวันนี้ ประการที่สองครับถึงแม้ว่าอย่างที่บอกครับว่าเรามีความเชื่อแล้วเรามีความเชื่อในพระเป็นเจ้าเรามีความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอย่างมั่นคงแล้วเนี่ย แล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างดีในในในการเป็นคริสตชนที่ดีแล้วก็ อยากจะเรียกร้องขอรางวัลตอบแทน พี่น้องครับเราไม่สามารถที่จะเรียกร้องรางวัลหรือสิ่งตอบแทนใดๆจากพระเป็นเจ้าได้เลยครับเช่นเดียวกับคนใช้ที่กลับจากทุ่งนาหลังเลิกงานย่อมไม่อาจเรียกนายเป็นลูกหนี้ได้ใช่ไหมครับ อีกทั้งไม่อาจเรียกร้องสิทธิที่จะกินอาหารร่วมโต๊ะกับเจ้านายได้เช่นเดียวกัน ทุกสิ่งที่คนงานกระทำเป็นเพียงการปฏิบัติตามหน้าที่เท่านั้นซึ่งไม่อาจเรียกร้องค่า ตอบแทนหรือว่าบุญคุณจากเจ้านายได้ อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าเราจะเรียกร้องค่าจ้างหรือทวงบุญคุณจากพระเป็นเจ้าไม่ได้ ก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตของเราจะสิ้นหวังไปเลยนะครับ เพราะอย่าลืมว่าพระเป็นเจ้าของเราเป็นบิดาแห่งความเมตตาเป็นบิดาผู้ใจดีเปี่ยมด้วยความรัก ที่พร้อมจะประทานทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราอยู่แล้วครับ ฉะนั้น ไม่จำเป็นเลยครับที่จะไปเรียกร้องสิ่งต่างๆเรียกร้องรางวัลใดๆจากพระองค์ พี่น้องครับขอให้พระวาจาในวันนี้ได้ช่วยเตือนจิตใจของพี่น้องให้มีความเชื่อที่มั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้าต่อไปให้ดำเนินชีวิตติดตามองค์พระเยซูเจ้าในการทำภารกิจร่วมกับพระองค์ต่อไป แม้จะไม่ได้รางวัลใดๆก็ตามในช่วงเวลานี้หรือในชีวิตนี้ก็ตาม แต่เราต้องอย่าลืมว่าพระเจ้าทรงเป็นบิดาผู้ใจดีทรงเป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยความรัก ที่พร้อมจะประทานทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่เรา ดังนั้น เชื่อเถอะครับ พระองค์ก็จะทรงมีรางวัลให้กับเราอย่างแน่นอนซึ่งรางวัลที่สูงที่สุดของเราก็คือชีวิตนิรันดรที่อยู่ร่วมกับพระองค์ภายภาคหน้าในสวรรค์ครับ พี่น้องครับ ผมขอฝากคำถามสุดท้ายนี้ไว้ เหนื่อยไหมครับ กับสิ่งที่เธอทำอยู่ เพลงพี่เบิร์ดก็มานะครับ เหนื่อยไหมครับ กับสิ่งที่เป็นอยู่ เหนื่อยไหมครับ กับการที่เราจะต้องแบกกางเขน ติดตามองค์พระเยซูเจ้าในทุกๆวัน ขอพระเจ้าทรงช่วยให้พี่น้องมีพลังแห่งความเชื่อมากยิ่งขึ้น รวมถึงพลังในการดำเนินชีวิตติดตามองค์พระคริสต์เจ้าโดยที่ไม่หวังสิ่งใดๆตอบแทน ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่เหน็ดเหนื่อยจากการใช้ชีวิต เหน็ดเหนื่อยจากการงาน เหน็ดเหนื่อยจากคนรอบข้าง และจากการร่วมในพันธกิจของการประกาศข่าว และจากการร่วมในพันธกิจการประกาศข่าวดีของพระเยซูคริสต์เจ้า และขอให้พี่น้องคิดเสมอว่า ทุกสิ่งที่พี่น้องได้ทำ เราทำเพื่อองค์พระคริสต์เจ้าท้ายที่สุดนี้ให้เราร่วมใจกันภาวนาสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากพายุโนรู ขอให้พวกเขาได้รับการบรรเทาใจจากพระเป็นเจ้า และขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้โดยเร็ว ด้วยน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าและการช่วยเหลือจากพระองค์ครับ โอกาสฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีสถาบันแสงธรรม ก็ขอคำภาวนาเป็นพิเศษจากพี่น้องเพื่อคณะผู้ให้การอบรม และเพื่อพวกเราสามเณรใหญ่ทุกคนจะได้มีกระแสเรียก และจะได้มีกำลังในการรับการอบรม เพื่อจะได้เป็นพระสงฆ์ในอนาคต เพื่อรับใช้พระเป็นเจ้า และเพื่อรับใช้เพื่อนพี่น้องได้อย่างดีในอนาคต ก็ขอคำภาวนาเป็นพิเศษสำหรับพวกเราด้วยครับ สวัสดีครับ